พี่แขกว่าต่อไปนี้นะครับ มวย พี เค ทุกคนนะครับผมขอให้อยู่ในการดูแลของน้าหมายเพียงแต่ผู้เดียวครับผม
คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเดือดเกินครับวงการมวยตอนนี้ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ด่วนนะครับค่ายมวย พี เค ครับนำโดยพี่โจ พี เค ถือกระเช้าไปหาเสี่ยสมหมายบอกว่าต่อไปนี้นะครับนักมวยของค่ายมวย พี เค อยู่ในสิทธิ์การจัดของกลุ่มพลังใหม่คุณสมหมายสกุลเมตตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนักมวยทุกคนนะครับที่อยู่ในสังกัดของ พี เค ไม่ว่าจะเป็นทุกคนเลยครับก็พวกพระจันทร์ฉายพวกตะวันฉายนะครับทุกๆตัวเลยพระจันทร์ฉายตะวันฉายเมืองไทยอย่างเงี้ยแต่ละคนนะครับซึ่งแน่นอนว่าตะวันฉายอาจจะติดลิขสิทธิ์วันอยู่แต่ว่าหากจะชกในไทยนะครับก็ต้องผ่านสสมหมายเหมือนกันแต่ที่บอกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าคือก่อนหน้าเฮียตีเขาอยากจะออกนะครับก็อยากจะออกจากกลุ่มพลังใหม่แต่ก็แสดงว่ากลุ่มพลังใหม่ไม่ดีเหรอกลุ่มพลังใหม่ไม่โอเคหรือเปล่าแต่พอดูถึงจุดนี้ครับค่ายมวยอย่าง พี เค ที่ก็มีชื่อเสียงพอๆกันแต่เขาอาจจะมีชื่อเสียงมากกว่าทีเด็ดเก้าเก้าในเรื่องของความสำเร็จนะครับอยากจะเข้าซบกลุ่มพลังใหม่ซะงั้นครับก็ถือว่าโอ้โหเป็นอีกหนึ่งข่าวด่วนวงการมวยเลยครับแล้วก็นี่เป็นคลิปที่เรานำมาฝากกันนะครับคลิปจากกลุ่มพลังใหม่นะครับขอบคุณต้นฉบับคลิปด้วยนะครับจากหน้าเพจ Facebook ของกลุ่มพลังใหม่ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งเรื่องราวแล้วครับที่นำมาฝากกันแฟนมวยน่าจะรู้จักดีคนประกบมวยของศึกเนี้ยมีอยู่หลายคนเลยจริงๆแต่ว่าคนที่ดังๆก็คือณสิทธิ์ปากพนังกับน้าแดงเขาทรายจัดมวยงัดกันอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว พลพรรคของ พี เค เนี่ยนะครับพลพรรคของ พี เค จะไปอยู่ในมือของน้าแดงเขาทรายหรือว่าณสิทธิ์ปากพนังต้องจับมวยนะครับหาคู่ประกบคู่ให้ทางค่ายมวย พี เค นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะออกมาเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ฝีมือด้วยมวยจะมันมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ฝีมือคนจัดนะครับเดี๋ยวรอดูครับได้นักชกจากศึกนี้มาแล้วมาประกบสลับกันไปสลับกันมาสู้กันไปสู้กันมาจะมันแค่ไหนอีกครั้งยังก็เป็นข่าวดีเนาะเขาบอกว่าเสี่ยโบ๊ทเองก็พร้อมที่จะเอามวยของศึกเพชรยินดีมาชนกับศึกพลังใหม่เหมือนกันอ่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ว่าจะหนีจากเพชรยินดีหรืออะไรยังไงก็ยังสามารถเอามาสู้กับเพชรยินดีได้แต่ว่าศึกหลักๆเลยคือกลุ่มพลังใหม่นั่นเองครับนี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันแล้วก็ถามว่ามันมีความสัมพันธ์กันไหมเขาก็มีความสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นโมฮอคที่ทางเสี่ยเงาะเขาซื้อแล้วก็เอามาฝากซ้อมที่ค่ายมวย พี เค ถูกต้องไหมครับแล้วก็เจ้าอย่างเจ้าพลอยรุ่งเพชรอย่างนี้ครับก็เอามาฝากก็ถือว่าเป็นค่ายที่รักกันดีนะครับเสี่ยหมายแล้วก็เสี่ยแขก พี เค ครับตอนนี้จับมือกันไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรประกบใครเจอใครในศึกพลังใหม่หรือว่าแฟนมวยประกบไว้ก่อนก็ประกบเอาไว้ได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับกดไลค์ครับกดติดตามครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆถ้าข่าวไหนมาข่าวไหนน่าสนใจนำมาฝากกันทางช่อง YouTube สถานีมวยไทยครับ